ตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนเข้าตรวจยึดตู้คีบสินค้าไฟฟ้าประเภทตุ๊กตาจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ตู้ หลังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนว่ามีตู้คีบสินค้าไฟฟ้าประเภทตุ๊กตาแพร่หลายตามห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อในจังหวัดนครนายกอันเป็นการมอมเมาเยาวชนและประชาชนและเป็นความผิดตามพรบการพนันจึงแบ่งกำลังตรวจสอบพบว่าตู้คีบสินค้าลักษณะเป็นการใช้ระบบไฟฟ้าตรวจสอบทราบว่าตู้คีบสินค้าไฟฟ้าดังกล่าวไม่มีใครรับเป็นเจ้าของหรือโต้แย้งกรรมสิทธิ์ในการครอบครองและไม่พบว่ามีการขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายจึงตรวจยึดเพื่อตรวจสอบหาเจ้าของที่ครอบครองมาดำเนินคดี
เคเยาวราช สเปรย์น้ำแร่พกพา บำรุงผิวผสมสารสกัดจากน้ำผึ้งว่านหางจระเข้ วิตามินซี วิตามิน บี สาม ผลิตภัณฑ์ดีมีคุณภาพ เคเยาวราช
คิดจะขายปิ้งทอดย่างคิดถึงน้ำจิ้มผีบอกน้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจน้ำจิ้มผีบอกมีจำหน่ายแล้ววันนี้ที่หมูวันนา เจ บี Custom Tailor ชั้น สาม เอ็ม บี เค ย่างเมืองสุพรรณสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หก สอง หก สี่ สี่ ห้า หก หนึ่ง